ครับจาก JayNJAS นะครับวันนี้เรามาดูรถที่เข้ามา service กับเราครับ Lexus RX 350 มีปัญหาอะไรมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ หาอย่างแรกเลยก็คือด้านหน้านะครับจะมีในเรื่องของยางหุ้มเพลาที่ฉีกขาดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเสียหายจนถึงหัวเพลาแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวต้องไปเช็คดูเพราะว่ายางหุ้มเพลานั้นฉีกกระจุยเลยแล้วก็ในส่วนของฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับที่มี O-ring ในการป้องกันของที่จะหลุดเข้าไปหรือหลุดออกมานะครับตัวนี้ฐาน O-ring ที่ตรงกรองน้ำมันเครื่องนะครับมีจุดเสื่อมอยู่แล้วก็ตัวแหวนประเก็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็มีรอยรั่วเหมือนกันนั่นแปลว่าไม่ได้เปลี่ยนแหวนหรือว่าใช้ประเก็นไม่ถูกต้องนะครับต่อมาครับในส่วนของช่วงล่างจะมีในส่วนของโช้คอัพนะครับที่ยางกันฝุ่นนั้นฉีกขาดเรียบร้อยแล้วทำให้ฝุ่นต่างๆเข้าไปสะสมอยู่ที่บริเวณด้านบนของโช้คทำให้แกนโช้คนะครับเป็นรอยก็ทำให้โช้คเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วก็รั่วนะครับอีกส่วนหนึ่งครับในส่วนของส่วนประกอบช่วงล่างนะครับก็คือบูชปีกนกนะครับซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นบูชปีกนกแบบ MacPherson strut หรือว่าจะมีจุดยึดก็คือเขาเรียกบูชปีกนกหน้าแล้วก็บูชปีกนกตัวหลังซึ่งหน้าเล็กหลังใหญ่นะครับซึ่งตรงปลายปีกนกก็จะเป็นลูกหมากนะครับลูกหมากสภาพยังอยู่ดีนะครับแต่ว่าบูชเนี่ยมีการแตกลายงาแล้วก็มีชิ้นส่วนยางที่หลุดออกมานะครับรวมไปถึงตัวยางกันโคลงนะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นตัวยึดเหล็กกันโคลงแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลูกยางรัดเหล็กกันโคลงก็เป็นอย่างนี้มาลูกยางก็ฉีกขาดเรียบร้อยทำให้เวลาเลี้ยวหรือว่าขึ้นลงพื้นที่ต่างระดับเนี่ยมีเสียงคลอกแคกคลอกแคกนะครับส่วนของด้านหลังรถคันนี้นะครับก็มีในเรื่องของช่วงล่างนะครับก็เป็นเรื่องของโช้คอัพนั่นเองซึ่งเสื่อมอายุเรียบร้อยแล้วนะครับมีอาการน้ำมันไหลออกจากโช้คนะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยมีเสียงฟึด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 แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างลงถัดลงมานะครับจะเป็นในเรื่องของเพลาขับนะครับซึ่งเพลาขับตัวนี้ยังไม่ถึงขั้นฉีกขาดแต่ว่ามีรอยแตกลายงาเรียบร้อยแล้วอีกอันนึงครับด้านหน้ามีด้านหลังมีเหมือนกันคือเหล็กกันโคลงที่มีเสียงกรุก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 นะฮะยางรัดเหล็กกันโคลงฉีกขาดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนของลูกหมากหลังตัวนี้ยังสบายอยู่นะครับยังดีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่าเจ้าของอยากจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับอีกอันนึงเลยที่ request ไปนะครับในส่วนของระบบส่งกำลังซึ่งตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแน่นอนว่าจะต้องมีเพลาหลังมาด้วยตัวนี้เขาจะมีลูกยางหิ้ว ภาษาช่างเราเรียกว่า <laughs> กระโปรงเพลาคือโอเคเอาว่าหิ้วตัวเสื้อเพลาแล้วกันนะเสื้อเพลาที่เป็นเสื้อเฟืองท้ายนะครับมันก็มีอาการฉีกขาดแล้วก็เสื่อมสภาพเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนปัญหาที่เราเจออีกอันนึงครับก็คือเจ้ายางรัดลูกยาง rack หรือว่ายางรัดกันฝุ่น rack พวงมาลัยนะครับอาการคือลูกยางเนี่ยขาดออกจากกันนะครับทำให้มีฝุ่นเข้าไป rack and pinion อยู่บริเวณด้านล่างเครื่องนะครับหรือว่าบริเวณ ถัดจากเพลาขับหรือว่าเพลาด้านหน้าลงมานะครับซึ่งจะทำให้จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่รับฝุ่นจำนวนมาก rack พวงมาลัยเนี่ยอาจจะไม่ต้องขยับเยอะนะครับเหมือนโช้คอัพที่เวลาวิ่งทางตรงไปตลอดแต่ rack พวงมาลัยมีความละเอียดสูงมากดังนั้นแล้วถ้ามีฝุ่นเข้าไปหรือว่าขาดการหล่อลื่นนะครับจะทำให้เฟือง rack หรือว่าเฟือง pinion เนี่ยก็คือที่มันเป็นเฟืองเดือยต่อกันนะครับทำให้เกิดการเสียหายได้แล้วก็ความละเอียดตรงเนี้ยพอมีการสึกหรอมากขึ้นก็ทำให้ระยะเสียงของพวงมาลัยเนี่ยอย่างเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยไป วงหนึ่งนะครับอาจจะมีช่องว่างหรือว่ามีช่วงฟรีเนี่ยที่เยอะขึ้นทำให้มันมีเสียงกุกกุกกุกไปมาแล้วพอมีเสียงกุกกักไปมานั่นคือจุดเริ่มต้นของการสึกหรอเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ลูกหมากลูกยางฉีกเรียบร้อยครับ และสำหรับรถยนต์ Lexus RX 350 นะครับ เป็นรถเรือธงของค่ายฝั่งญี่ปุ่นนะครับ หรือว่า Toyota นี้ นอกจากในเรื่องของปัญหาช่วงล่างนะครับ ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแอร์ไม่เย็นนะครับ ซึ่งมาอยู่กับเราครับกับ JayNJAS เดี๋ยวเราจะจัดการปรับแต่งซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็ทำให้ใช้งานได้อย่างดีเลย เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นรถ Luxury Crossover นะครับ และแน่นอนว่าทุกอย่างจะต้องมีรายละเอียดของมันอะไร อันไหนจำเป็นต้องเปลี่ยนเปลี่ยน อันไหนสามารถซ่อมแซมได้ทำนะครับ และนี่คือมาตรฐานของการบริการของเรานะครับ ฝากเนื้อฝากตัวทุกท่านมาด้วยนะครับ กับ JayNJAS ครับ สวัสดีครับ